ถ้าพนักงานไม่ทำตามคำสั่งเราอ้างนู่นอ้างนี่เกี่ยวกับการทำงานว่าทำงานอยู่สักพักเราบอกก็ต่อต้านเราเราควรทำยังไงคืออย่างนี้นะครับเขาไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเราเนี่ยมันเป็นนิสัยของเขาเขามีนิสัยแบบนี้แหละเขาไม่ได้ต่อต้านเราคนเดียวหรอกเขาต่อต้านทุกคนแหละเขาอาจจะต่อต้านพี่น้องเขาต่อต้านครอบครัวเขาซึ่งเราอาจจะเปลี่ยนนิสัยเขาไม่ได้หรืออาจจะเปลี่ยนได้ยากแต่สิ่งที่เราทำได้คือการบังคับใช้กฎระเบียบการที่ผู้ใต้บังคับบัญชาปฏิเสธหน้าที่รับผิดชอบหรือปฏิเสธคำสั่งของผู้บังคับบัญชามีความผิดทางวินัยนะครับสามารถให้พ้นสภาพได้เลยนะถ้าการปฏิเสธหรือการไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนั้นทำให้บริษัทได้รับความเสียหายและความเสียหายนั้นประเมินเป็นมูลค่าที่เป็นตัวเลขนู่นนี่นั่นก็สามารถให้เขาพ้นสภาพได้เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเคสเนี้ยคุณต้องบังคับใช้กฎระเบียบคือกฎระเบียบของบริษัทมันเป็นเครื่องมือนะครับให้เราบริหารจัดการงานแต่หัวหน้างานส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นหัวหน้างานที่ใจดีมีเมตตากรุณาก็ไม่อยากจะบังคับใช้ระเบียบกับลูกน้องแต่นี่แหละการที่เราไม่เข้มงวดกับเรื่องของระเบียบและกฎระเบียบมันจะทำให้เขาเนี่ยเรียนรู้ว่าเขาจะทำอะไรก็ได้พอเขาสามารถทำได้เขาก็จะทำแบบนี้ต่อไปรู้ไหมครับว่าผมบริหารงานนะไม่มีพนักงานคนไหนสามารถปฏิเสธคำสั่งผมได้นะเพราะผมเข้มงวดกับเรื่องพวกนี้มากเพราะผมถือว่าพนักงานทุกคนรับเงินเดือนบริษัทบริษัททำหน้าที่ของบริษัทก็คือจ่ายค่าตอบแทนให้พนักงานทุกคนครบถ้วนทุกบาททุกสตางค์ตรงเวลาบริษัทได้ทำหน้าที่ของบริษัทแล้วเพราะฉะนั้นพนักงานทุกคนต้องทำหน้าที่ของตัวเองต่อให้พนักงานคนนั้นเขาไม่ชอบคำสั่งแต่มันเป็นเรื่องงานเขาก็ต้องทำทั้งที่เขาไม่ชอบนี่แหละ